วันนี้ผมมีเรื่องหนึ่งที่จะมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับชาวบ้านนั่นแหละ คิดว่าคุณผู้ฟังน่าจะชอบฟังกัน มันไม่ใช่คดีต่างประเทศนะ หลักๆก็จะเป็นเล่าคดีต่างประเทศ ทุกๆวันอาทิตย์ อันนี้ก็ต้องขอย้ำ หากใครเข้ามาฟังคลิปนี้แล้วเกิดชอบ แล้วก็ไปหาฟังอีก ปรากฏว่ามันไม่ค่อยมี เพราะว่า ผมไม่ค่อยได้เล่ามัน อันนี้เพิ่งจะมาเป็น EP ที่2 แต่ก็อยากจะบอกว่ามัน อาจจะไม่มีทุกอาทิตย์นะคุณผู้ฟัง กลัวคุณผู้ฟังรอเกอร์อ่ะเอ้ยรอแล้ววันนี้วันศุกร์วันเสาร์แล้วทำไมยังไม่โผล่มาอะไรเงี้ย ถ้าบางอาทิตย์มันไม่ทันอ่ะ เพราะว่าผมไปมุ่งทำไอ้คลิปหลักอยู่ ไอ้คลิปหลักบางทีมันก็ใช้เวลาถึง7วันเลยนะ ไหนมันจะรุนแรงมันจะติดเหลืองอะไรเงี้ย ก็ต้องแก้ไขให้มันผ่านจนได้ ก็เลยว่าเอาเรื่องเล่าชาวบ้านเนี่ยเป็นเรื่องรอง แต่สัญญาว่าจะมีมาเรื่อยๆครับ ให้ไม่เบื่อกัน เพราะบางคนมองว่ามันนานเกินไป อาทิตย์หนึ่งได้ฟังหนึ่งเรื่อง อ่ะวันนี้มีเรื่องหนึ่งครับ ชื่อเรื่องว่าเลือดคนปนเลือดปลา เรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่าคนที่ส่งมาชื่อคุณติ๋ม คุณติ๋มแต่ไม่ใช่เรื่องตัวเองหรอก เป็นเรื่องของน้องสาวของตัวเอง ซึ่งผลสุดท้ายแล้วก็เสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรม เมื่อปีพ.ศ. 2542 เสียชีวิตที่อุบล อำเภอตะการพืชผล ผมไม่เคยได้ยินอำเภอนี้ แล้วก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่องอะไรมากมายนะ ถ้าพูดผิดพูดอะไรก็ต้องขออภัยด้วย เรื่องมันนมนานมาแล้วครับ แต่มันก็ยังติดอยู่ในใจ ต้องเท้าความกันแบบนี้ก่อน ด้วยครอบครัวของคุณติ๋มเนี่ย ก็จะมีพี่น้องกัน3คน ไม่นับพ่อแม่ เธอน่ะเป็นพี่คนโตเลยแล้วก็มีน้องสาวคนกลาง อายุห่างกันประมาณสัก5ปี ชื่อว่าคุณส้ม ส่วนน้องชายน่ะไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้ เสียชีวิตไปตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่น ด้วยรถมอเตอร์ไซค์ ว่ากันที่คุณส้มน้องสาวของคนที่ส่งมาชื่อติ๋ม เขาเป็นคนสู้ชีวิตด้วยความที่ครอบครัวที่บ้าน ผมลืมบอกไป คุณติ๋มคุณส้มเนี่ยเป็นคนจังหวัดระยอง ด้วยความที่ครอบครัวของเธอเนี่ยยากลำบาก ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ละ พอโตขึ้นมาหน่อยต่างคนต่างก็อยากที่จะหางานทำเพื่อที่จะเลี้ยงตัวเองด้วยแล้วก็เลี้ยงครอบครัว การที่เลี้ยงตัวเองได้เนี่ยถือว่าไม่เป็นภาระแล้วนะ ต่างคนต่างก็พยายามที่หาคู่รักที่คนรวยๆหน่อยเนาะ คุณส้มเธอเองก็ยอมรับแบบนั้น เธอมีโอกาสได้ไปทางภาคอีสานครับ ไปจังหวัดอุบลอย่างที่ว่า แล้วก็ตอนนั้นอาจจะไปอยู่ต่างอำเภออะไรก็ว่ากัน โดยไปได้ผัวคนหนึ่งครับ ชื่อว่าลุงติ๊บ ลุงติ๊บนี้เป็นคนร่างสูงๆผอมแห้งหน่อย แต่ชอบทำมาหากิน โดยทั้งคู่เนี่ยประกอบอาชีพก็คือขายของชำ ขายบนรถกระบะ คุณผู้ฟังก็น่าจะเคยเห็น รถกระบะที่แบบลำไยแตงโม มาแล้วครับอะไรเงี้ย เห็นไหมที่เขามักจะไปจอดตามไซต์งานอ่ะแล้วมันมีครบเลยนะอาหารทะเลก็มีพืชผักอะไรครบทุกอย่าง ทำแบบนั้นก็ขับรถมาเรื่อยๆครับ ตอนที่ออกจากบ้านไปคุณส้มอายุ21ปีแล้วก็ไปทำอาชีพนี้อยู่กับลุงติ๊บมีลูกสาวกัน2คน อายุห่างกันไล่เลี่ยกันต่างกัน3ปีทำประกอบอาชีพนี้มาเรื่อยๆจนวันหนึ่งด้วยอย่างที่ผมบอกลุงติ๊บเขาเป็นคนขี้เหล้าเมายาขี้เมาปกติก็จะให้ผัวขับเมียก็พูดทางไมค์ขายของอะไรเงี้ย จนผัวน่ะล้มป่วยลงนอนอยู่ที่บ้านเป็นอาการเหมือนคนติดเตียง ท้องบวมไอ้นู่นบวมไอ้นี่บวมเป็นคนติดเหล้า ทุกทนทรมานอยู่หลักปีเมียก็ออกไปขับรถเหมือนเดิมเมียก็ขับรถเป็นไปขายของก็มีแวะเข้ามาดูบ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อแม่เขานั่นแหละที่คอยดูแล จนทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา คุณส้มเองก็ทำอาชีพนี้ไปอยู่สักพักใหญ่ๆด้วยตัวเองก็ไม่ได้มีอะไรมาเลยคุณผู้ฟัง ก็เราเป็นคนต่างถิ่น ใช่ไหมมาอยู่นี่คือมาอยู่บ้านผัวนะ และที่อยู่ปัจจุบันเนี่ย แม่ผัวพ่อผัวอนุญาตให้อยู่เพราะว่าเห็นก็เป็นคนรักสามีอยู่ก็คอยดูแลเอาใจใส่อะไรดีในเมื่อลูกของตัวเองตายไปก็ยังมีลูกสะใภ้ที่คอยแบบมาช่วยเหลืออะไรเงี้ย ขายของได้บ้างก็เอามาจุนเจือ ดูแลกันไป จนวันหนึ่งเธอดันขัดสนเรื่องเงินก็ไม่รู้ว่าอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งไหนจะค่าเทอมลูกไหนจะอะไร ของสัพเพเหระนะที่มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายตลอดเวลาทำไงมันไม่มีทางเลือกก็เลยประกาศขายรถยนต์ไป โอ้ได้เงินมาก้อนหนึ่งอาจจะเป็นก้อนใหญ่ๆนะสมัยนั้นผมไม่ทราบจำนวนเงินที่มันชัดเจน ปรากฏว่าหลังจากที่ขายรถครับไม่ได้ทำงานตรงนั้นละ ก็ไปช่วยที่บ้านผัว ทำนาทำไร่ไปเก็บข้าวปลูกข้าวเก็บมะละกออะไรเงี้ย ก็พอที่จะถูๆไถๆไปได้บ้าง มันเหมือนกับมีโชคเข้าข้างครั้งใหญ่ ไปพบเจอความรักคุณผู้ฟัง ผมน่ะด้วยตัวละครที่เป็นพ่อของผัวเนาะมันไม่มีชื่อผมจะตั้งชื่อให้ตาชัยแล้วกัน ตาชัยนี่คือเป็นพ่อผัวที่ตายไปแล้วนะเพราะว่ามันมีโอกาสที่ได้เรียกชื่อ ตาชัยเนี่ยพ่อผัวเก่าเป็นนักเล่นการพนัน การพนันแต่ก่อนตามบ้านมันไม่ได้มีอะไรมากมายนะคุณผู้ฟังมันจะมีเล่นไพ่เล่นบล็อกเด้งเล่นดัมมี่เล่นไฮโลแล้วส่วนใหญ่มันจะไปเล่นกันตั้งเพิงกันอยู่กลางทุ่งนาหน่อย ส่วนใหญ่จริงๆนะอันนี้ก็ไม่ได้ว่านะไม่ว่าจะเป็นภาคไหนมันเป็นแบบนี้หมด ภาคอีสานภาคใต้ภาคเหนือก็มีหมดผมเดาว่าน่าจะเป็นการแบบหลบหนีได้ง่ายๆอันนี้พูดเล่นๆหยอกๆขำๆตาชัยเขาเป็นนักเล่นการพนันนะเกี่ยวข้าวอะไรเรียบร้อยว่างจากการทำงานก็เข้าบ่อนซะหน่อย ไปเล่นสัก100 200 5 บาท 10 บาทอะไรก็ว่ากันไปเล่นกลับมาบางวันก็กลับเข้าบ้านมีการตั้งวงกินเหล้ากัน มันมีอยู่วันนึง เขาก็ตั้งวงกินเหล้าวงใหญ่มาก โอ้โหมีเสี่ยคนหนึ่ง ผมจะบอกว่าเสี่ยมันก็ไม่ใช่ มันเริ่มจากสามล้อถูกหวยคุณฟัง เขาชื่อว่าลุงศักดิ์ลุงศักดิ์เนี่ยอายุห่างจากคุณส้มประมาณสัก 7-8 ปี 9 ปี 10 ปีมีได้ ก็อายุน้อยกว่าตาชัยนิดหน่อยหลัก5 ปี เหมือนสามล้อถูกหวยพอดีวันนั้นชนะการพนัน เหมือนกับเล่นอะไรก็เข้าไปหมดได้มาหลักหมื่น หลายหมื่นเลยก็ตั้งวงก็แจกจ่ายลูกๆหลานๆเด็กๆวิ่งเล่นแถวนั้นก็เอาไปคนละ100เอาไปคนละ50 60แจกจ่ายมีการพูดแซวกันในวงเล่า สายตาทุกคนมองไปที่คุณส้ม เพราะคุณส้มเป็นแม่ม่าย ผัวก็ตายไปแล้วเนาะ แล้วยิ่งตาชัยเนี่ยเป็นคนเชียร์ ตาชัยบอกว่าโอ้ยนี่ลูกสะใภ้คนนี้เนี่ยโคตรโชคดีเลยรู้ไหมตั้งแต่ไอ้ติ๊บนี่มันตายไปอ่ะมันทรมานอ่ะก็จะมีส้มนี่แหละเมียมันเนี่ยดูแลทุกอย่างสุดยอดจริงๆลูกสะใภ้คนเนี้ยแต่ตอนนี้มันก็ยังว่างอยู่นะไอ้ศักดิ์ถ้าเองไม่ถือสาอายุเราก็ใกล้เคียงกัน รับไปดูแลก็ถือว่าช่วยเหลือกันพูดจบก็เฮเป็นพักๆไป เป็นการแซวกันไปดูเหมือนไม่ได้จริงจัง แต่ในใจลุงศักดิ์เนี่ย รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรในใจอยู่แล้ว ก็ในเมื่อถ้าคบไปแล้วผีผัวเก่าเนี่ยที่ชื่อติ๊บเนี่ยไม่มาหักคอก็ไม่มีอะไรน่ากลัวละ ก็ไม่ต้องกลัวอะไร คิดอย่างนั้น ตอนแรกมันก็ยังไม่มีอะไรหรอกครับ หลังจากวันนั้นคุณผู้ฟังมีการแซวอะไรเกิดขึ้นทุกๆเช้าก็จะมีแกง2ถุง บางวันเป็นกล้วยบางวันเป็นมะละกอสุก ทุกอย่างเอามาแขวนอยู่หน้าบ้าน ปกติไม่เคยมี พอหลังจากวันที่กินเหล้าครั้งนั้นก็เริ่มที่มีแล้วก็เริ่มที่มีการกินเหล้าบ่อยขึ้น พอเอามาแขวนทุกวันทุกวันเนี่ย ถ้าว่าไปแล้วจริงๆเขาก็ไม่ได้เอามาจากการซื้ออะไรทั้งสิ้นนะ เขาเอาไปจากวัดใกล้ๆครับ เพราะว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงทางด้านแบบ สีเทาหน่อย พวกพระอะไรก็ทำบุญให้ไปเยอะอะไรเงี้ยสามารถเอากับข้าวออกมาได้ เอากับข้าวมาได้ก็เอามาแขวนพะลงพะโล้อะไรก็เอาไปให้ ช่วยจุนเจือไปทำแบบนี้ร่วมประมาณทัก 3-4 เดือนคุณผู้ฟังจากที่แขวนหน้าบ้าน คราวนี้ก็ยื่นให้ถึงมือละ พี่เอาไปวางไว้ข้างในบ้านได้เลย พี่แกะใส่ถ้วยตั้งไว้ให้หนูได้เลย อะไรอย่างนี้ เริ่มละถูกคอกันเอางี้ดีกว่าข้ามไปเลยจนสุดท้ายแล้วใช้เวลาอยู่ 6-7 เดือนก็เป็นทองผืนแผ่นเดียวกัน ทุกคนชาวบ้านรู้ว่านี่คือผัวเมียคู่ใหม่ มันจะเป็นอย่างนี้อีก คุณผู้ฟังนักเล่นการพนันเนี่ยใช่ว่าเขาหาเงินไม่เก่งนะ ผมเคยได้ยินเนาะใครที่ติดการพนันเนี่ยไม่เจริญไม่ดี แต่มันจะมีคนอยู่จำพวกหนึ่งที่เขาเล่นเป็นอาชีพ รู้แหละบางวันที่เขาแบบเสีย มันก็มีแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะได้มากกว่าอันนี้ผมไม่เข้าใจผมไม่ขอสนับสนุนนะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังต้องใช้สติฟังให้ดีนะ อันนี้พูดในตามเหมือนกับแบบในเนื้อเรื่องมันมาแบบนี้ เพราะว่าไงเพราะทุกๆครั้งเนี่ยก็จะเอาเงินกลับมาให้เมีย 3,000 5,000 8,000 ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะไปโกงเข้ามา แต่เล่นแล้วมันได้ ก็เอามาให้จุนเจือเมีย เมียเป็นคนเก็บตังค์เก่ง คุณส้มเนาะก็เริ่มเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์จากที่เคยช่วยที่บ้านทำนา ก็ไม่อยากจะทำตรงนี้ละตาชัยกับเมียเนี่ยพ่อแม่ผัวเก่าเนี่ยเขาก็ทำกันได้เราไปหาอย่างอื่นที่มันเสริมดีกว่า ก็เลยบอกกับตาชัยบอกกับลุงศักดิ์นี่แหละผัว บอกว่าฉันอยากจะเปิดร้านข้าวแกงเล็กๆขายประมาณสัก3หม้อ โต๊ะอยากได้ประมาณสัก3โต๊ะเองเป็นเพิงมุงสังกะสีก็ได้ขายก็ไม่ได้ขายอะไรมากหรอกก็ขายสัก3อย่าง เพราะว่าถนนไอ้ที่บ้านเนี่ยมันติดถนนเลยแต่พื้นที่มันจะลงไปอยู่ข้างล่างสักหน่อยเป็นพื้นที่ต่ำมันก็ยังพอมีแบบ ตั้งเพิงได้ติดถนนน่ะ ก็เริ่มที่จะสร้าง ขายดิบขายดีคุณผู้ฟังส่วนใหญ่จะเป็นนักเลงพนัน เขามากินกันมาอุดหนุนนะเนาะคนในละแวกนั้นก็เริ่มที่จะรู้หนาหูขึ้นก็มากินกันทุกวันขายดิบขายดีครับอย่างที่บอกคุณส้มเนี่ยเก็บเงินเก่งมากเก็บเก็บเก็บจากที่มีร้านอยู่แค่นี้ก็เริ่มที่จะขยับขยาย จาก3หม้อก็กลายเป็น5หม้อเพิงใหญ่ขึ้น ผ่านไป2ปีคุณผู้ฟัง จากที่ขายอยู่หน้าบ้าน ออกมานอกรั้วริมถนน ก็เข้าไปอยู่ในบ้าน ไปเทปูนไปสร้างไปมุงแบบ คือใหญ่โตอะเป็นร้านข้าวแกงคือ เหมือนกับประจำตำบลนั้นประจำหมู่บ้านนั้นทุกอย่างเนี่ยเงินมันมาจากเงินสีเทาทั้งนั้น เริ่มจากการพนันผมบอกไปแล้วเนาะก็เอามาต่อเติมบ้านบวกกับการขายอะไรก็บวกเงินขึ้นไปมันก็ได้เงินเยอะขึ้นเยอะขึ้น จนตอนนี้เรียกคุณส้มไม่ได้แล้ว ผมจะต้องเปลี่ยนสรรพนาม เปลี่ยนเป็นเจ๊ส้ม เจ๊ส้มผันผวนละจากที่ขายข้าวแกงมีผัวเล่นการพนันตอนนี้เริ่มที่จะปล่อยเงินกู้ ต้องการความรวยไปมากกว่านี้อีก คุณผู้ฟังฟังให้ดี พอปล่อยเงินกู้นะมันก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาเล่นการพนันเสียเขาก็เอามา จำนำไว้แล้วก็เอาเงินออกไปสัก 3,000 5,000 ไปจนถึงรถยนต์รถเก๋งคันเก่าๆมีหมด เป็นคนร่ำรวย มันก็ยังมีอยู่คนหนึ่งคุณผู้ฟังเขาเป็นครู เขาสอนอยู่ในตัวเมือง อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาสอนที่ไหนอะไรอย่างไร เขารู้จักชื่อเสียงเรียงนามครับว่าอ๋อ ถ้าจะมากู้ยืมนะ ที่เนี่ยอาจจะดอกถูกที่อื่นหน่อยแล้วก็หมายถึงว่าถ้าสนิทกันปากต่อปาก มันคุยกันง่าย ครูคนนี้ชื่อว่าครูบินคุณผู้ฟัง เขามีลูกมีเมียแล้ว ก็มีคนแนะนำมาก็พากันมา ตอนมาคุยนะลุงศักดิ์เขาไม่อยู่ลุงศักดิ์คนนี้เป็นผัวเนี่ยเขาไม่ค่อยได้อยู่บ้านกลางวันอาจจะเล่นไพ่เล่นไก่ กลางคืนก็ไม่กลับบ้านนะคุณผู้ฟัง มีดัมมี่ เป็นไง มันครบวงจรดัมมี่แล้วเขาจะไปเลิกตอนไหนคุณผู้ฟังเขาจะไปเลิกตอนตี 4 ตี 5นู่น ส่วนใหญ่ดัมมี่เขาจะไม่เล่นที่บ่อนละ เขาจะไปเล่นตามบ้านคน อาจจะบ้านใครสักคนหนึ่งอ่ะ ลุงศักดิ์ไม่ได้อยู่ตอนนั้นตอนที่เขามายืมก็เป็นว่ามีคนรู้จักก็ได้พามา ครูบินเอ่ยขอยืมเงินไป 20,000 นัดแนะอะไรมีสัญญาอะไรเรียบร้อยเนาะเป็นสัญญาเงินกู้ นอกระบบนั่นแหละ ทำสัญญากันเสร็จปุ๊บก็ได้เงินออกมา จากที่ครูบินมาครั้งแรกมาเพื่อยืมเงินแต่หลังจากนั้นก็มาอีกแต่ไม่ได้มายืมเงินแล้วนะ มาอุดหนุนข้าวแกง มาอุดหนุนทุกวันเลย แล้วครูบินนี่เป็นคนใจดีมากคุณผู้ฟังเป็นคนหน้าตาดี ผมน่ะไม่แน่ใจผมไม่รู้หรอกว่าคนที่ชื่อเจ๊ส้มเนี่ยเขาสวยขนาดไหน ไม่รู้นะ รู้แต่ว่าหลังจากที่ครูบิน มากินข้าวอะไรทุกวัน พักเที่ยงไปสอนอยู่ไกลในตัวเมืองเงี้ย ก็ต้องยอมขับรถมากินข้าวเที่ยงที่เนี่ย ให้คุณผู้ฟังคิดเองแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ฟัง มันเกิดเป็นการมันเกิดเป็นเรื่องชู้รักกันแต่ไม่มีใครรู้ คนรู้น่ะมีก็คือสามีแต่สามีรู้ว่าก็มีคนมากู้ยืมเงินไงแล้วเป็นถึงข้าราชการด้วย มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรคนอื่นเขาก็มายืมเงินกันเยอะแยะ มันก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่มายืมเงินคบกันในช่วงแรกไม่รู้ว่าอาจจะมีไปหลับนอนกันที่อื่นหรือเปล่าในตอนกลางวัน เวลาแม่ออกไปข้างนอกไป อะไรเงี้ย ไม่เคยรู้เลย รู้แต่ว่ามันเริ่มผิดปกติตั้งแต่ เริ่มรู้จักกันประมาณทัก3 เดือน ไอ้เรื่องเงินคืนมาแล้วเท่าไหร่ไม่มีข้อมูล ลูกด้วยความที่ว่าตอนนั้นก็โตแล้วคุณผู้ฟังคนโตเนี่ยอายุ16ขวบ ส่วนคนน้องอายุ13ขวบให้คุณผู้ฟังนึกถึงห้องห้องหนึ่ง มันจะเป็นบ้านเปิดประตูเข้าไปมันจะเป็นสี่เหลี่ยมตรงโซนเอาไว้ดูทีวี แล้วก็ห้องนอนเนี่ยมันจะมีห้องนอนซ้ายมือติดกัน2ห้องเลย ข้างหลังมันก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็เปิดประตูไปมันจะเป็นห้องครัวอะไรเงี้ยส่วนไอ้หน้าบ้านเนี่ยมันจะมีพื้นที่เอาไว้ขายกับข้าวอะไรก็ว่ากันไป คุณผู้ฟังพอจะนึกภาพบรรยากาศของห้องออกใช่ไหม ไอ้ห้อง2ห้องเนี้ย ลูกสาว2คนจะอยู่ห้องก่อน ห้องถัดไปก็จะเป็นห้องของแม่กับพ่อลุงศักดิ์นะ ห้องมันจะติดกันเลย มันมีอยู่คืนนึงอย่างที่ผมว่าครับ ลูกรู้สึกว่ามันแปลกๆมันผิดปกติแต่ก่อนหน้านี้ก็ได้ยินมาสักพักแล้วแหละ แม่เนี่ยดูเหมือนว่าจะคุยกับใครในห้อง ซึ่งตอนที่พ่อไม่อยู่ ผมพูดผิดลุงศักดิ์ไม่อยู่เดี๋ยวไม่ได้หมายความว่าไม่อยู่ทุกวันนะ ทุกครั้งที่ลุงศักดิ์ไม่กลับบ้านกลับมาตีสี่ตีห้าเนี่ยก็จะได้ยินเสียงเนี่ยตลอด เหมือนคนคุยโทรศัพท์ด้วยความสงสัยคุณผู้ฟัง ลูกก็เดินผ่านออกมาจากห้องนะก็เดินไปที่ห้องหน้าประตูไปเงี้ยหูฟัง เสียงมันจูจีเหมือนกับแบบ กำลังเข้าด้ายเข้าเข็ม เบาๆหน่อยพี่อะไรนู่นเนี่ย ผมไม่อยากจะเพิ่มอรรถรสไปมากกว่านี้ได้ยินแบบเนี้ยมันรู้สึก จั๊กจี้อ่ะมันรู้สึกแบบลุงศักดิ์ก็ไม่ใช่ถ้าเป็นลุงศักดิ์รู้ว่าเขาเป็นผัวเมียกันก็จะได้รู้ไปว่ามันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขา แต่อันนี้มันไม่ใช่คุณผู้ฟังมันจะเป็นมาสักพักแล้วมันจะมีแบบนี้ ด้วยความเป็นจริงแล้วผมจะพูดถึงความเป็นจริงก่อน เจ๊ส้มแอบเอาครูบินเข้ามานอนด้วยจริงๆอยู่ในห้อง ไอ้สิ่งที่ลูกสงสัยเนี่ยลูกไม่รู้ เจ๊ส้มจะทำอย่างนี้ ด้วยความที่วันเวลาที่มันปกตินะ ครูบินจะแอบมาทางหลังบ้านมาตอนประมาณสัก 4 ทุ่ม แล้วก็จะกลับเวลาไม่แน่นอนส่วนใหญ่จะกลับตอนประมาณตี 1 ตี 2หลังจากที่เสร็จภารกิจละ ตอนมามันจะเป็นอย่างนี้ผมเนี่ยไม่มีภาพให้ดูเนาะ มันก็จินตนาการกันเอาเองคุณผู้ฟังช่วยๆกันไป บ้านข้างหลังรู้ว่ามันจะเป็นกำแพงสูงก็จริง สูงประมาณสักเลยหัวนิดหน่อย แต่มันจะไปชนกับรั้วลวดหนามของบ้านข้างๆ เพราะฉะนั้นมันสามารถมุดมาได้ จะโจรจะอะไรก็เถอะมันสามารถมาได้นะเขาไม่ได้แบบกั้นรั้วกันแบบทั้งรอบทั้งสี่ด้านอ่ะ มันเหมือนกับตามบ้านๆนะเนาะคนไปมาก็ไปหาบ้านนู้นก็ได้ไปบ้านนี้ก็ได้ คือมันไปได้หมด แล้วประเด็นว่าข้างหลังอ่ะมันเป็นคันนา แล้วก็มันเป็นนา ก็คือถ้าจะมาไม่ให้ใครรู้ก็มาทางข้างหลังได้เลย แล้วก็มาจอดรถใกล้ๆเนี่ยอาจจะแอบไว้ในป่าขับมอเตอร์ไซค์มามุดเข้ามา มันเป็นเรื่องง่ายหมด ครูวินเขาทำวิธีนั้นก็มาจอดรถทางด้านหลัง ก็มุดมาลูกไม่รู้หรอกก็อยู่ในห้องละ ทุกครั้งครับหลังจากที่เสร็จกิจแล้วสิ้นเสียงอะไรก็ตามแต่ครางร้องเจ๊ส้มจะต้องออกมาก่อนเปิดประตูออกมาเพื่อเช็ค ให้นึกภาพออกนะ ในบ้านอาจจะปิดไฟเพื่อเช็คว่าลูกเนี่ยอยู่ข้างนอกหรือเปล่าหรือว่าไม่หลับหรือว่ามีการลูกไปเข้าห้องน้ำ ให้มันไม่มีใครก่อน จะออกมานะแล้วก็หลังจากนั้นก็ส่งซิกให้ครูบินออกมาแล้วก็เดินออกทางหลังบ้านไป วันเนี้ยลูกด้วยความที่แบบเนาะไม่อยากจะให้แม่ทำพฤติกรรมแบบนี้แล้วอยากจะรู้ว่ามันคือใคร กำลังคุยกับใครอยู่รู้ว่ามันไม่ใช่ลุงศักดิ์แน่ๆเสียงเปิดประตูของแม่นะเปิดประตูออกมาละลูกก็เปิดประตูห้องของลูกละเปิดออกมาเลย เปิดออกมาปุ๊บก็ผลักเข้าไปเลย เจอคุณผู้ฟัง เจอครูบิน แต่โอเคละตอนนั้นน่ะมันอาจจะแบบใส่ชุดอะไรเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะกลับบ้านมันไม่ได้เห็นว่า ขนังคาเขาหรอกแต่สภาพของแม่ตัวเองเนี่ย คุณผู้ฟังลองนึกดิ ก็ใส่นุ่งกระโจงอ่ะ แล้วจะให้คิดไปว่าไงอ่ะ แต่แม่บอกกับลูกว่าไงรู้ไหมคุณผู้ฟังบอกกับลูกว่าครูบินเขามาแอบยืมเงินของแม่ลุงศักดิ์น่ะไม่ให้ยืมเพราะว่าครูบินยืมไปเยอะแล้วแต่แม่ก็สงสารเขาเนาะเอ็นดูเขาก็เลยให้ยืมไปไอ้ที่แอบมาน่ะเพราะว่าจะไม่ให้ลุงศักดิ์รู้ลูกด้วยความที่ยังเด็กคุณผู้ฟังผมเชื่อว่าเชื่อครึ่งกับไม่เชื่อครึ่งอะไรที่มันไม่ได้เห็นคาตามันดิ้นได้หมด อันนี้คือคำแก้ตัวของเจ๊ส้มคนเป็นแม่ ลูกก็ได้เก็บเงียบครับไม่ได้เอาไปบอกลุงศักดิ์แต่อย่างใดนะเก็บเงียบก็โกรธแม่เป็นแม่แท้ๆเราเงี้ยผมนึกไม่ออกถ้าเป็นผม ก็ ช็อกเรื่องราวหลังจากวันนั้นก็หายเงียบไป หายเงียบไปเหมือนกับว่าไม่ได้นัดมาแล้วเหมือนกับว่ามันเพิ่งเกิดเหตุการณ์นี้ไปลูกเพิ่งจับติดลูกเพิ่งรู้หายไปประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์คุณผู้ฟัง เสียงกลับมาอีกแล้ว เสียงนู่นนี่ เบาหน่อยพี่ เบาๆเดี๋ยวลูกอะไรเงี้ย มัน ลูกก็ ก้ำกลืน ยังไงว่าอยากที่จะแบบ รู้อะโกรธแม่ออกไปเคาะประตูเลยแม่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 ทำอะไรอะแม่เปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยเปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยหนูได้ยินเสียงหมดแล้วนะไปทุบประตูใหญ่เลย แม่ก็เงียบลงเงียบลงสักพักหนึ่งสิ่งที่แม่ทำก็คือ เหมือนกับตบตาเด็กอะให้ครูบินอะแอบอยู่ในนั้นแหละแต่ไม่รู้ว่าแอบอยู่ตรงไหนนะ แอบแบบเนียนเลย ก็เปิดประตูแกล้งคุยโทรศัพท์ เปิดประตู อะไรลูกไปนอนได้แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย แม่คุยโทรศัพท์แล้วทำไม คุยเรื่องงานเนี่ย ลูกก็พยายาม มอง ก็ ปิดประตูโกรธแม่เข้าไปจับไม่ติดแต่อยู่ข้างในนะ อาจจะอยู่ใต้เตียงในตู้เสื้อผ้าเด็กไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นคุณผู้ฟังในเมื่อเสียงที่ได้ยินน่ะมันชวนที่จะคันน่ะ แล้วจะให้คิดไปว่าไงอ่ะ ใช่ไหม รู้ละก็ในเมื่อเวลาออกอ่ะมันไม่ได้ออกทางหน้าบ้าน สิ่งที่ลูกสาวทำคนโตเนี่ย กับน้องสาวเลย ชวนกันไปคุณผู้ฟังเปิดห้องอย่างเงียบๆออกไปรอนอกบ้านทางหลังบ้าน ก็คือให้นึกภาพอย่างนี้ ถ้าเปิดประตูหลังบ้านเป็นประตูสุดท้ายเนาะ ก็จะลงมาตรงที่พื้นดินแล้วก็จะมุดออกกำแพงอะไรเงี้ยอันนั้นว่ากันไป ก็มานั่งรอไอ้ตรงพื้นดินเลยมายืนรอเลย ถ้าเจอก็ต้องเจอ เวลามันผ่านไปโอ้ยกิจนานคุณผู้ฟังกว่ามันจะแล้วเรื่องกว่ามันจะเหนื่อยกันน่ะ ผ่านไปประมาณชั่วโมงครึ่งผมดาวอันนี้ดาวเอา เสร็จเรียบร้อยละครูบินเปิดประตูออกมาจริงๆลูกสาวตามคำเล่านะทุบตีอ่ะทำไมทำอย่างนี้มึงไปเลยนะมึงไปเลยเดี๋ยวกูจะบอกลุงศักดิ์อะไรเงี้ยคือเอาก้อนหินปา ครูบินก็ไป แม่ก็รีบเข้ามาอีกอธิบายกับลูกอีกก็เขามายืมเงินไง แล้วนี่อะไรทำไมไม่นอนอ่ะพยายามโยนความผิดให้ลูกไปนอนพรุ่งนี้ต้องมีเรียนนี่มันใช่เรื่องของเด็กไหมฮะไล่เด็กไปนอน เด็กก็ไปนอนก้ำกลืนคุณผู้ฟัง ไม่เคยได้บอกมีอยู่วันหนึ่งจำวันที่ไม่ได้คุณผู้ฟัง เจ๊ส้มน่ะตื่นแต่เช้า หลังจากที่ ซื้อปลามาเมื่อคืนนะตื่นมาประมาณสักตี 5 ตี 4แล้วกันตื่นมาก็จะมาจัดเตรียมข้าวของแกงส่วนเด็กคนผู้ช่วยก็จะมีผู้หญิงอายุ20ผมไม่ได้เอ่ยเนาะ ก็จะเป็นลูกเพื่อนบ้านอะไรที่เขาแบบไม่มีงานทำก็มาช่วยขายข้าวแกงแต่นั้นก็เขาจะมา 7 โมงหน่อยไอ้พวกของชิ้นใหญ่ๆจำเป็นจะต้องทำเองเนี่ยต้องตื่นมาแต่เช้าเลย ตื่นมาตี 5ก็มานั่งทำปลาดุกคุณผู้ฟัง ฟังให้ดีปลาดุกไปนั่งทำตรงหลังบ้านตรงที่ลูกเคยมาดูอ่ะมันจะเป็นพื้นปูนเนาะเจ๊ส้มก็นั่งลงตรงบนเก้าอี้ อันเล็กๆอ่ะ นั่งแล้วก็สับปลาไปสับปลาไปสับหัวปลาแล่ปลาปลาดุกกำลังจะผัดเผ็ดปลาดุก เสียงมีคนเดินด้วยฝีเท้าแบบเต็มฝีเท้าเลยตึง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 เปิดประตูออกมา ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลย ถือ อีโต้ เล่มใหญ่ สับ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 จ้วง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  ไม่ได้ทำปลานะ ทำไปกับเจ๊ส้มเข้าไปที่ ท้ายทอยเละ จนนอน อยู่ตรงนั้นแหละ คนนั้นไม่ใช่ใครครับคุณผู้ฟังก็คือลุงศักดิ์นั่นเอง มีการยืนยันว่าเสียชีวิตณตรงนั้นเลย เอาจนมั่นใจนะ หลังจากนั้นก็วิ่งออกไปทางหน้าบ้านกลับไปที่เดิมเท้าอะไรก็เต็มไปด้วยเลือด ก็ไปเคาะเรียกตอนนั้นเช้าอยู่แต่ก็จะมีคนเฒ่าคนแก่ก็ตื่นละ ก็ไปเคาะเรียกเคาะเรียกแต่เขาอยู่ในบ้านเนาะมาตะโกนบอกว่ากูแล้ว ร้องห่มร้องไห้แบบเหมือนกับโกรธสุดขีดอะ เรื่องราวมันจบแบบที่เขายอมมอบตัวแต่โดยดี ไม่ได้หนีอะไรไอ้ที่มันไม่ชัดเจนมาอยู่ที่ตรงนี้ ไม่ชัดเจนว่าลูกอะเป็นคนบอกลุงศักดิ์หรือเปล่า อันนี้ไม่ชัดเจนบ้างก็ว่าเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงหลังบ้านคุณผู้ฟัง ก็มาบ่อยซะขนาดนั้น รถยนต์มาแล้วตี 2 ตี 3วาบวาบวาบมารถเครื่องเงี้ยแล้วมาจอดในป่าคนเขาก็น่าจะสงสัยแล้วก็เห็นนะรู้กันหมด การที่ทำอะไรลงไปแล้วมีคนเห็นอย่าคิดว่ามันจะปิดได้นาน มันก็เลยไม่ถูกยืนยันครับเขาไม่ได้รับสารภาพว่าเขารู้มาจากไหน แต่สิ่งที่ทำลงไป มันห่างจากวันที่ลูกจับติด ที่ออกไปนั่งรอข้างนอก มันห่างมา3 วันเอง เรื่องราววันนี้มีแค่นี้ครับอย่าลืมนะครับผมยังคงยืนยันว่าคลิปหลักยังเป็นคดีฆาตกรรมต่างประเทศ จะเจอกันทุกวัน วันอาทิตย์ 1 ทุ่มตรงส่วนเรื่องการเล่าแบบนี้ก็ไม่อยากจะให้คุณผู้ฟังรอเก้อ บางทีอาทิตย์ไหนผมไม่โผล่มาคุณผู้ฟังแบบเอ้าวันนี้ไม่มาเดี๋ยวจะกลายเป็นโกรธกลายเป็นงอนกันไปงั้นวันนี้ก็เอาแค่นี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ